ก่อนเนี่ย บางอย่างเวลาเจอปัญหามาเราเก็บมาทุกข์ใจ แทนที่เราจะมาคิดแก้ปัญหาแล้วให้มันจบไป กลายเป็นทุกข์ใจว่ามันเอาจังสันจังสี่ไปคิดนอนคิดอหย่างเสีย อันที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเลย ปัญหามันอยู่กับเฮาบ่นานถึงทั้งทั้งเรื่องที่ดีทั้งเรื่องที่ไม่ดีทั้งเรื่องที่มีความสุขและเรื่องไม่มีความสุขยังไงก็มันก็ผ่านไปฉะนั้นเราต้องแบบเออเฮ็ดอีหยังให้มันมีความสุขอยู่ตลอด เฮ็ดอีหยังให้มันมีความสุขอยู่ตลอด ปัญหาก็ให้มีความสุขกับปัญหา นะครับมีปัญหาอะไรขึ้นเราก็ ให้ แก้ปัญหาโดยที่เราไม่ต้องไปทุกข์ใจให้มาก นี่ครับอันนี้คือต้นแบบของผมเห็นบ่ เออ เราเลี้ยงลูกหกคน ผัวกับบ่มีเราเฮ็ดจั่งใดนี่ นะครับมาคิดดูอีกทีเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากมายกว่าเราหลายร้อยเท่าเพิ่นแปดสิบห้าเป็นยายเฮา แม่นบ่ครับ เออ เพิ่นเลี้ยงลูกหกคนโดยที่บ่มีพ่อ อืม เพราะว่า ตาเสียตั้งแต่น้าคนสุดท้องอายุได้ สองเดือน นะครับ นี่เห็นบ่ เพิ่นก็ยังอยู่มา ยายพาผมสู้มากนะครับแต่ก่อนแบบบ่มีข้าวกินเนี่ยช่วง ช่วง ตุลาพฤศจิกานี่ต้องไปหาขอข้าว ต้องหาปลาแดกยายเลาเป็นคนแบบ หาปลาเนาะขยันหาปลามักไปสอนไปหยังจั่งซี้เออไปหาปลาขี้เก่ามาจั่งซี้อะครับ เพิ่นก็เห็น อ่าเพิ่นก็ เฮ็ดปลาแดกไว้เพื่อสิไปแลกข้าวเพราะว่าแต่กี้ นาบ่หลายนาก็แล้งเป็นนาขี้ตะโลกเฮ็ดข้าวบ่งามจั่งซี้แหมครับข้าวก็บ่พอกิน ครับอืมเพิ่นก็ยังสู้มา ผมแบบ บ่ให้ไผห่วงนำยายเลยผมดูแลเป็นอย่างดี ผมดูแลยายเป็นอย่างดีเลยครับแล้วผมบ่ต้องมาบอกว่าเออผู้นั้นต้องมา เบิ่งยายเด้อผู้นี้ต้องมาเบิ่งยายเด้อไม่ อย่าเอา อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นปัญหา เออ ดูแลแม่ดูแลยายผมดูแลเป็นอย่างดีเฮ็ดประกันสุขภาพบ่ได้แต่ผมเวลาเวลายายไม่สบายผมรักษาอย่างดีเลยครับ แพงเท่าไหร่ไม่ว่าผมก็เก็บเงินมาเพื่ออันนี้อยู่แล้วนี่แหละคนดีก็ไม่รู้ว่านิยามของคนดีคืออะไรนะครับผมก็บ่ได้บอกว่าผมเป็นคนดีเราก็ทำมาทุกอย่างเนาะทั้งเคยผิดพลาดเคยประสบความสำเร็จเคยดีเคยเสียเคยได้เคยเสียมาหมดทุกอย่างแล้วแต่ ที่สำคัญที่สุดผม ผม มีเป้าหมายคือเฮ็ดทุกอย่างเพื่อ เพื่อแม่เพื่อยายผมดูแลแม่กับยายดี มากๆ อะไรที่ขาดก็คอยเติมเต็ม อันไหนที่ไม่มีก็หามาให้ มันก็ มี
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ